วิธีซื้อรถมือสองนะครับ วันนี้พามาดู MAZDA สอง Skyactiv ปี สองพันสิบห้า นะครับ แต่ว่าจดเมื่อ สองพันสิบหก ปีเป็น สองพันสิบห้า ละกันนะครับ คันนี้นะครับ มือเดียวประวัติศูนย์นะครับ ซ่อมศูนย์ครบทุกระยะ มี บุ๊คเซอร์วิสนะครับ กุญแจ สอง ดอก ไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ Skyactiv ตัวนี้ถ้าเกิดว่าผ่อนกันก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ถ้าเครดิตดีก็ ผ่อน ห้า หก เจ็ด เจ็ด ปีก็เดือนหนึ่ง สี่พัน กว่าบาท ตีว่า ห้าพัน แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวพาไปดูรถ อย่างแรกนะครับ เวลาเราดูรถมือสองก็คือ ดูตัวรถก่อน ดูตัวรถก่อนว่าสวยไหมนะครับ คันนี้ก็เก็บสีมาแล้วนะครับ มีการเก็บสีมา แต่ว่าทำได้เรียบร้อยนะครับ ตัวกันชน ซ่อมสีแล้วนะครับ สัตว์เขาเรียกว่าเก็บสีอาบน้ำแล้วกัน เพื่อให้รถมันสวยนะครับ เพราะว่าเวลาใช้งานไปเนี่ย มันจะมีพวกรอยหินรอยอะไรอย่างนี้เนาะ ฝาโปรงทำแล้วนะครับ เก็บหมดแล้วนะครับ โอเค ภายนอกนะครับ ดูด้านข้าง ตัวถังบางๆนะครับ ไม่มีจุดที่สีเยิ้มโป๊ไม่สวยไม่เรียบเป็นคลื่นไม่มีนะครับ หลังคาสีเดิมไม่ได้ทำนะครับ ตัวนี้เดิม ตัวนี้เดิม ส่วนใหญ่แล้วหลังคากับคานเนี่ยไม่ค่อยทำกันนะครับ ถ้าทำสีก็จะมีเก็บฝาโปร่งเก็บข้างเก็บอะไรอย่างนี้นิดๆหน่อยๆนะครับอ่ะดูภายนอกก่อน ภายนอก กันชงกันชนนะครับ รอยต่อ คมแน่นนะครับพลาตงพลาสติกครบ อุปกรณ์ หลักๆอยู่ครบไม่แตกไม่หักนะครับ ดู ภาพใหญ่ก่อนนะครับ กันชนทำสีมาแล้วนะครับ นี่มีการเก็บสีแต่ว่า เดี๋ยวมาเปิดดูข้างในกัน อันนี้เป็นการเก็บสี มากกว่านะครับ ก็การันตีครับคันนี้ก็ไม่มีชนหนักนะครับ นี่เวลาพ่นสีก็ไม่ได้พ่นเข้าไปข้างใน ทำสีไม่ได้ทำเข้าไปข้างใน นะครับ ตัวถังบางๆ บางๆแปลว่าไม่ได้โป๊อ่า พอเรามาดูภายนอกเสร็จแล้วเราโอเคแล้ว ชอบ วัสดุอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับ อ่าสภาพอยู่ในที่เราชอบนะครับ อยู่ในสภาพดีใช้งานได้ เราก็มาดูไล่กันที่ห้องเครื่อง มา คันนี้มันจะสะอาดนะครับ มันจะเอี่ยมเพราะว่าผมเก็บ ความสะอาดหมดแล้ว อย่างแรกเลยนะครับ ดูชุดคานหน้านะครับ เนี่ย ชุดคานหน้านะครับ ไม่เคยแกะ ไม่เคยมีรอยขันน็อต นะครับ ความหมายคือว่าไม่เคยถอดหรือชุดนี้ออกเลยนะครับ แปลว่าไม่มีการชนหนักในชุดหน้านะครับ ในชุดหน้า อ่ะ มาดูด้านข้าง ด้านข้างก็ไม่มีการแกะแก้มนะครับนี่เป็นแบบเดิมนะครับไม่มีการ ยุบเข้าไปแล้วก็เคาะออกมาหรือว่ามีการถอดเปลี่ยนไม่มีนะครับตัวน็อตฝาโปรง ตัวรูเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับฝาโปรงไม่เคยแกะนะครับไม่เคยถอดฝาโปรงเดิมนะครับดูอย่างนี้ครับดูง่ายๆครับ เนี่ยเดิม เดิม นะครับถ้ามีการเคาะเราจะรู้เลยว่าเคาะแล้วเนี่ยสติกเกอร์มาจากศูนย์นะครับพวกนี้ ถ้าซ่อมสีมาแล้วเปลี่ยนฝาโปรงเนี่ยมันก็จะไม่มีพวกนี้ละ คันนี้ถือว่าสวยอ่ะมีไม่มีชนนี้แล้วไม่มีชนข้างแล้วมาดูอีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ก็ไม่มีชนนะครับเนี่ย สีอาร์คยังอยู่ครบนะครับนี่หัวน็อตเดิม เม็ดอาร์คครบนะครับหัวน็อตไม่เคยแกะ อ่ะ แปลว่าชุดนี้ไม่โดนก็ไม่ต้องไปดูถึงตัวเครื่องแล้วเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยถ้าถ้ารอบๆไม่โดนตัวเครื่องก็ไม่มีปัญหานะครับทีนี้ดูว่าเฮ้ยคันนี้จมน้ำมาเปล่าก็มุดดู ข้างล่าง มีรอยคราบน้ำไหมมีรอยคราบดินท่วมไหมอ่ะคันนี้ไม่มีนะครับ ใสๆนะครับคันนี้ใสๆอ่ะแล้วเดี๋ยวค่อย จบภายนอกก่อนเดี๋ยวไปดูสตาร์ทเครื่องอีกทีหนึ่งไป ภายนอกนะครับนี่ภายนอกเนาะ ไปเรื่อยๆเนาะ ภายนอกก็มาดูด้านนี้ต่อเอ้ยที่ว่าทำสีมาชนหนักหรือเปล่า ดูแบบนี้ครับอ่ะ เข้ามา ก็ดูตัวนี้ก่อนเลย ดูน็อต เห็นไหมครับน็อตเดิมไม่เคยแกะ ไม่เคยถอดประตูนะครับเนี่ยไม่เคยถอดประตูนะครับสีอาร์คยังอยู่ครบนะครับไม่เคยถอดประตูพอไม่เคยถอดประตูเนี่ยแปลว่า ชุดในเนี้ย ไม่มีชนหนัก ไม่มีการทำสีนะครับ ก็ปกติแล้วผมก็จะไม่แกะแล้วแหละแต่ถ้าอยากแกะก็แกะดูได้นะครับ แกะดูได้ เห็นไหม ไม่มีการทำสีนะครับถ้ามีการทำสีนี่มันจะดูออกเลย เม็ดโอเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คอยู่ครบ นะครับ ดูง่ายดูง่ายดูง่ายคือถ้าชนหนักปั้งเข้าไปเนี่ย มันเคาะออกมายังไงก็ดูออกซ่อมสีไงก็ดูออก อ่ามาดูฝั่งนี้ต่อฝั่งนี้ก็ยิ่งดูง่ายนะครับ ดูว่าน็อตเดิมเห็นไหม เพจอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับไม่มีการแกะออกหรือว่ามีมีสีมาพ่นทับหรือสีมาพ่นถ้าสีมาพ่นใหม่เนี่ย มันจะไม่เรียบแบบนี้มันจะอยู่เสมอเพจนะครับ แต่เนี้ยคือสีแล้วก็เพจแปะจากโรงงานนะครับหัวน็อต ยึด เดิมไม่เคยมีรอยไขควงเลย นะครับดู อย่าเชื่อคนขายนะครับดูด้วยตาตัวเอง นะครับ ด้านนี้ก็ดูเหมือนด้านหน้านะครับ วิธีดู แบบเดียวกัน เห็นไหม มันจะเหมือนกันมันจะสวยๆคมๆนะครับเมื่อไหร่ที่มีรอยเคาะรอยต่อหรือว่ารอยทุบออกมาเนี่ยหรือว่ามีการพ่นสีขอบด้านในเนี่ยก็ สันนิษฐานไว้ก่อนเลยครับว่ามีการชนหนัก คือชนหนักก็ถามเขาเลยครับว่าพี่มีชนหนักไหมส่วนใหญ่เขาก็จะบอกกันตรงๆครับเพราะว่าปิดบังกันไม่ได้มันดูกันง่ายนะครับ นี่ ต้องอยู่ในตำแหน่งนี้สิเออ อ่ะฝาท้ายดูแบบประตูเลยครับ เห็นไหม เห็นไหม น็อตเดิมนะครับ นี่ครับ จุดซื้อจุดขายที่ผมบอก สติกเกอร์จากโรงงานนะครับตัวนี้เปลี่ยนไม่ได้ถ้าตัวนี้ใหม่ตัวนี้เก่าแปลว่าโดนด้านนี้มาถ้าใหม่คู่แปลว่าโดนโดนคู่นะครับแต่นี่เก่าคู่นะครับตามสภาพรถไม่เคยแกะฝาท้ายนะครับนี่ฝาท้ายเดิม ฝาท้ายเดิม ทีนี้ชนหนักมาหรือเปล่าก็ดูอย่างนี้ต่อ อ่ะดูพวกนี้ก่อนว่าพวกนี้ เวลาเราเขาซ่อมนะครับถ้ามีการชนหนักเนี่ยพวกนี้เขาจะต้องเปลี่ยนถ้ามันแตกหักเนาะมันอาจจะใหม่เกินไปหรือว่าอาจจะเก่าใหม่ไม่เท่ากันนะครับ แต่เราก็ยังอย่าเพิ่งเชื่อเราก็เปิดดู มาดูอุปกรณ์ครับอุปกรณ์อยู่ครบนะครับแม่ลงแม่แรง เนี่ย ตัวถังเดิมจะเป็นอย่างนี้ ถ้าตัวถังมีการชนมันก็จะมีการเคาะออกมานะครับหรือมีการตัดต่อ มันก็จะดูออกในจุดพวกนี้แหละ นะครับไอเนี้ยเดิมนะครับ อ่ะระยะปิดระยะเปิดเป็นยังไง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับวิธีดู เหมือนกัน เหมือนกันเหมือนกันดูหัวน็อตเป็นหลักดูตัว body เป็นหลัก เห็นไหมทั้งคันมันจะต้อง smooth มันจะต้องสีไปในทิศทางเดียวกันวัสดุจะต้อง เก่าไปพร้อมๆกันนะครับเมื่อไหร่ที่มีวัสดุที่มันใหม่กว่าคนอื่นเนี่ยสันนิษฐานว่ามีการเปลี่ยนนะครับ อ่ะมาดูภายนอก ฝั่งนี้ก็ยึดหลักเหมือนกันกับฝั่งนู้นนะครับ จบเรื่องภายนอกนะครับ สีเดิมเนาะกระจกก็นี่ดูง่ายๆครับกระจกเดิมโรงงานจะมีโลโก้อยู่ ทีนี้มาดูภายใน ภายในนะครับว่า เรียบร้อยไหมสะอาดไหมอย่างคันนี้ไมล์สี่หมื่นกว่าก็ถือว่าแมทชิ่งกันไม่มีการไปเปลี่ยนนะครับไม่มีการไปซ่อมเบาะภายในไม่มีเบาะล้มเบาะทรุดนะครับก็เนี่ยคือการใช้งานทั่วไป นะครับสภาพอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ครบ อุปกรณ์ไม่แตกไม่หักนะครับ ทีนี้ก็ไปต่อเรื่องเอกสาร เริ่มชอบแล้วใช่ไหมถ้าเราชอบรถปุ๊บเราก็มาดูเอกสารเอกสารดูภาษีพรบขาดหรือเปล่านะครับคันนี้ไม่ขาดนะ แล้วที่เขาบอกว่า book service เนี่ย เป็น book service ยังไงอันนี้คู่มือการใช้นะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน book service อยู่ตรงนี้ นี่ไฮไลท์ครับ สมุดรับบริการและการบริการนะครับ เขาจะบอกเลยนะครับว่าออกเมื่อวันที่เท่าไหร่ออกที่สาขาไหนนะครับ แล้วก็ระยะในการเข้า service เนี่ยเราทำอะไรกับรถบ้างนะครับ ดูประวัติรถตรงนี้เลย จริงๆแล้วอ่ะถ้า book ตัวนี้หายอ่ะมันจะมีในออนไลน์สวัสดีครับ มันจะมีในออนไลน์นะครับ เราสามารถเช็คออนไลน์ได้ แต่ว่าต้องเป็นเจ้าของรถถึงจะเช็คได้นะครับ เนี่ยมันก็จะมีระยะนะครับ เข้าไปหมื่นโลสองหมื่นโลสามหมื่นโลสี่หมื่นโลห้าหมื่นโล ใช่ครับ คันนี้กี่หมื่นโลละอ๋อเก้าหมื่นกว่า เก้าหมื่นกว่าเนี่ย ล่าสุดเข้าไปตอนแปดหมื่นหกร้อย ไม่ใช่สิโอ้เข้าไปล่าสุดนี่เลย สองพันยี่สิบสาม November เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ ไมล์เก้าหมื่นเก้าพัน เนาะใช่ป่ะเมื่อกี้ เก้าหมื่นแปดพัน เนี่ย service เขาก็จะบอกเลยว่าทำอะไรบ้าง ลูกปืนล้อคู่หลังสายพานหน้าเครื่องหนึ่งเส้น มอเตอร์ฉีดน้ำกระจก O-ring มอเตอร์พัดลมหน้าเครื่องนะครับ ตอนที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ตัวนี้มีแล้วดี ถามว่าไม่มีได้ไหมไม่มีก็ได้ แต่ว่ามีดีกว่านะครับ เสร็จปุ๊บเราก็มาขอดูเล่มเขาเนาะว่าเล่มเขาเนี่ย ที่เขาบอกว่ามือเดียว มือเดียวจริงไหมนะครับ มือเดียวดูอย่างนี้ครับ อ่า ถ้าเป็นรถซื้อสดเนี่ย จะขึ้นเลยว่าลำดับที่หนึ่งเป็นเจ้าของรถซื้อสด แต่ถ้าซื้อไฟแนนซ์เนี่ยลำดับที่หนึ่งจะเป็นไฟแนนซ์นะครับลำดับที่สองจะเป็นเจ้าของรถคนแรกนะครับ เนี่ยคันนี้ถือว่าเป็นรถมือเดียวนะครับลำดับที่สองแล้วก็ไปดูหน้าสิบหกก่อนอ่าว่าต่อภาษีพรบครบไหมภาษีพรบเนี่ยจะหมดหกเจ็ดนะครับพคหกเจ็ดเอาหมดแล้วนี่ ใช่ป่ะพคนี่เดือนอะไรเนี่ยพฤษภาคม อ๋อหมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวต่อให้ โอเค คันนี้มีน่าจะเป็นเรื่องของพรบนะครับพรบโอเคแต่คันนี้ผมต้องไปต่อภาษีให้นะครับ ดูอย่างนี้เลยครับ ขอดูได้เลย ผู้ขายก็มีหน้าที่จะให้ผู้ซื้อดูอยู่แล้วนะครับ ปกติถ้าเขาไม่ให้ดูก็ถือว่าแปลกนะครับอ่ะเสร็จปุ๊บปุ๊บเราก็ดูภายในใช่ครับ สภาพภายในรถอ่ะดูเลย ไมล์ตรงกันก็ตรงกันนะ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ใช่ไหมครับ กับใน book service มันต้องตรงกัน วิธีดูที่ว่ารถกรอไมล์ไม่กรอไมล์ก็ดูกันตรงๆอย่างนี้แหละครับ ดูกันง่าย ๆเลย ถ้าใน service ใน book service กับหน้าไมล์ไม่ตรงกันก็แปลว่าชัดเจนเลยว่ากรอไมล์นะครับ ทีนี้พอเราเข้ามาข้างในเราก็ดูสภาพโดยรวมนะครับ อุปกรณ์แตกหักไหมใช้งานได้ไหมกระจกเอาขึ้นลงดูซิเออ หูพับใช้งานได้ไหมปกติแล้ว เอ่ออ๋อเนี่ยมอเตอร์ชืดอ่าใช้งานได้ ใช้งานได้ ล็อกกระจกใช้ได้ล็อกประตูใช้ได้นะครับ แอร์ใช้ได้ ปรับดูซิ ใช้ได้นะครับ วิทยุวิทยุบางคนก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อตัวนี้ต้องไม่ใช่ทัชสกรีนนะครับ ลองปรับดูครับบางคนก็สามารถลอง sync บลูทูธดูได้เลยนะครับ Skyactiv มันจะมีความเจ๋งก็คือว่ามันจะมี option หลายอย่างเนาะ เท่าที่ผมศึกษาข้อมูลมาแต่ว่าแล้วแต่แล้วแต่รุ่นเนาะ เนี่ยมันก็จะมี traction control i stop ไอตัวช่วยเบรกอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเราก็คุยราคาเลยครับ คุยราคาเลยว่าเราสะดวกที่ราคาเท่าไหร่เขาพร้อมขายไหมถ้าคุยราคากันจบได้ก็ขอลองรถ นะครับส่วนใหญ่แล้วผมจะให้ลูกค้าคุยราคาให้จบก่อน ว่าราคาเท่านี้ลูกค้าลองรถแล้วถ้าเป็นตามสเปคเนี้ยลูกค้า โอเคนะจบนะเออถ้าเกิดว่า เออโอเคราคาแล้วทุกอย่างโอเคแล้วไปลองขับแล้วมันไม่ตรงกับที่คุยกันก็ยกเลิกได้นะครับก็ไปขอลองขับอันนี้เดี๋ยวไปลองขับกันเดี๋ยวปิดฝาโปร่งแป๊บนึง เสียงเครื่องโคตรเงียบเลย เครื่องพันสามประหยัดน้ำมันมากผมว่าประหยัดน้ำมันต้องมียี่สิบกว่าโลลิตรอ่ะ อ่าทดลองเกียร์ทดลองอัตราเร่งดูนะครับ ไป วิธีการลองขับเวลาเราไปซื้อรถนะครับก็ต้องระวังนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย ต้องซื้อรถเขาเลยนะ <laughs> จริงๆ นี่ อ่ะลองขับ ดูซิว่าอ่าเกียร์ออโต้เปลี่ยน smooth ไหม ช่วงล่างเป็นยังไง นะครับแล้วก็อัตราเร่งของเครื่อง มันสั่นมันสะท้านมันสะเทือนมันคลอนไหม มันจะสะท้อนให้เห็นว่าถ้าเกิดว่าเครื่องสั่นเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์หรือว่ายางแท่นเครื่องยางแท่นเกียร์อะไรเงี้ยครับเราก็จะพออนุมานได้ว่าเอ๊ะมันเป็นที่อะไรอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่าคุยกันแล้วกับเขาว่าเดี๋ยวเขาเปลี่ยนให้ซ่อมให้นะก็ ก็ให้เขาซ่อมได้เลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเก็บงานให้ลูกค้าก่อนนะ ไม่ค่อยแบบว่าคุยไปแล้ววัดมาจำแล้วรถไปทำให้ไหมผมไม่ค่อยแบบนั้นผมจะเก็บรถให้จบเลยแล้วก็ลูกค้ามาลองเลยลองแล้วชอบแบบนี้เลยก็จบแบบนี้เลยสบายใจทั้งคนขายแล้วก็คนซื้อนะครับ อ่ะลองดูคลิกดาว โอ้ เครื่องพันสามก็ ใช้ได้ครับ คือรถพันสามเนี่ยอย่าไปหวังคาดหวังความแรงกับเขาเนาะ พันสามมันเป็นรถ city car ที่แบบว่า eco car ประหยัดน้ำมันจอดง่ายๆราคาไม่แพง นะครับคันนี้เหมาะกับใครผมมองว่าคันนี้เหมาะกับน้องๆเอ่อนักศึกษาละกันครับแล้วก็น้องๆ first jobber นะครับที่ว่าจำเป็นต้องใช้รถแต่ว่าเงินเดือนยังไม่สูงมากนะครับ แล้วก็ค่าผ่อนรถกับค่าเดินทางแบบสาธารณะเนี่ยผ่อนรถดีกว่าสะดวกกว่าใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยผมว่ารถแบบนี้เหมาะกับคุณนะครับ ลองขับดูปรับเบาะดูใช้งานได้ไหม เรือนไมล์ไฟขึ้นไหมนะครับแอร์เออเย็นไหม อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยเราลองเลยเราอยากรู้ option ไหนอะไรเงี้ย เราก็ลองเลยนะครับทดสอบกันได้เลย อย่างคันนี้ช่วงล่างปกตินะครับขึ้นคอสะพานเมื่อกี้ก็ไม่รู้สึก ดิ้นหรือว่าอะไรนะครับปกติ ปกติแล้วรถเอ่อเวลาผมซื้อรถเข้ามาเนี่ยเอ่อผมจะซื้อกับลูกค้าโดยตรงเนาะก็จะนัดกันที่ศูนย์อะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วผมจะถ้ามีโอกาสผมจะเอาขึ้นหอย นะครับแล้วก็เช็คช่วงล่างก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามีลูกหมากลูกอะไรซึมอะไรเงี้ยผมจะซ่อมเลยนะครับ ส่งซ่อมเลยเปลี่ยนเลยไม่ซ่อมเปลี่ยนเพราะว่าช่วงล่างมันเปลี่ยนไม่แพงครับแต่ว่าเราสบายใจกว่าเวลาลูกค้ามาขับเนี่ยมันจะ firm กว่ามันจะแน่นกว่า มันจะรู้สึกกระชับกว่าแต่ถ้าลูกหมากหลวมหรือว่าอะไรเงี้ยเวลาวิ่งไปแล้วมันดังก็แก๊กก็แก๊กเงี้ยมันไม่โอเคอ่ะผมเข้าใจนะในมุมลูกค้า เนี่ยอย่างคันนี้ก็ ขึ้นหลุมนี้ให้ดู สุดอ่านะก็ไม่ดิ้น ก็ไม่ดิ้น ก็ถือว่าใช้ได้ครับ โอ้หน้าจอขึ้นบอกว่าสามสิบห้า สามสิบห้ากิโลเมตรเอ้ยสามสิบห้าอะไรเนี่ย สามสิบห้ากิโลลิตรโหตายแล้วสามสิบห้ากิโลลิตร ประหยัดมาก สามสิบห้ากิโลลิตร โอ้ไปพัทยานี่ใช้ใช้น้ำมันสามลิตรอย่างนี้หรอ สามสี่ลิตรลิตรละสามสิบบาทสี่สามสิบสองร้อยยี่สิบบาทร้อยกว่าบาท ถูกถูกแต่ว่าวิ่งจริงก็ วิ่งจริงก็อาจจะไม่ถึงนะครับหมายถึงว่าวิ่งรถติดเนาะแต่ถ้าวิ่งลอยๆก็ผมว่าทำได้สามสิบกิโลเมตรเนี่ย สามสิบโลลิตรเนี่ยทำได้ ห้องเครื่องเงียบ นะครับ ห้องเครื่องเงียบก็ ส่งสัญญาณบางอย่างว่ารถ แนบสนิทดีนะครับไม่มีการรื้อไม่มีการซ่อมหนักนะครับถ้าเกิดว่าห้องเครื่องมันเสียงเข้าลมเข้าหนักๆเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของเวลารื้อรถรถชนหนักมาอะไรเงี้ยครับแต่ถ้ามันแน่นๆ firm ๆก็ สันนิษฐานได้ว่าคันนี้สมบูรณ์นะครับกระจกหน้าของเดิมสติกเกอร์สติกเกอร์ยังอยู่ ไม่มีการเปลี่ยนนะครับ โหผมว่าคันนี้สวยแล้วก็ถ้าหาอยู่นะไมล์อาจจะเยอะหน่อยนะครับ เก้าหมื่น กว่า ก็รถปีสิบหกเนาะปีสิบหกก็ เก้าหมื่น กว่า สำหรับผมนะผมถือว่าปกติ สำหรับผมถือว่ารถใช้งานปกติ แล้วก็ด้วยสภาพเขาถือว่าดูแลดี นะครับไม่ได้เป็นรถที่โทรมบางคนบางคันเนี่ย เก้าหมื่น กว่าแต่โทรมก็ไม่ไหวแต่ถ้า เก้าหมื่น กว่าแล้ว service ศูนย์ครบทุกระยะแล้วก็ดูแลดีอย่างเงี้ยผมว่าซื้อได้นะครับในราคาที่มันไม่แพงมาก คันนี้ถือว่าถูกขายเท่าไหร่อ่ะ สองแสน กว่าบาท เดี๋ยวแจ้งราคาอีกทีหนึ่งขอดูก่อน ไม่ชัวร์ อ่า ปึ๊บ อ่ามีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ อ่ามีเซ็นเซอร์ถอยหลังปิ๊บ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  โอเค เสร็จแล้ว เปิดห้องเครื่องดูอีกทีหนึ่ง เปิดห้องเครื่องดูอีกทีหนึ่งเพื่ออะไรดูซิว่ามีน้ำมันซึมเปล่า มีน้ำมันหยดไหมนะครับ ดูว่ามีความร้อนขึ้นไหม เนี่ย ดูง่ายๆอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่ามีน้ำมันเครื่องซึมน้ำมันหยด วิ่งไปแล้วมีน้ำมันออกมาก็ จะได้ตัดสินใจได้ก้มดู อ่ะไม่มีน้ำมันหยด ก็ถือว่าผ่านครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวแจ้งราคา คันนี้ MAZDA สอง สองพันสิบห้า นะครับจด สามสิบพคสองพันสิบหก นะครับไมล์ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบ มือเดียวประวัติศูนย์กุญแจสองดอก เข้าศูนย์ครบทุกระยะ Skyactiv ขายแค่นี้ครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้นะแต่ถ้าซื้อสด ต่อรองราคาได้ครับจัดไฟแนนซ์ก็เดือนหนึ่ง สี่พัน กว่าบาท ห้าพัน กว่าบาท นะครับติดต่อผมได้เลยถ้าชอบคันนี้นะครับติดต่อผมได้เลยเดี๋ยวจะทิ้งมี ไลน์ แอดแล้วก็มีเบอร์โทรนะครับก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ